บางเรื่องหนูมีเรื่องอะไรหนูไม่ค่อยเล่าให้ใครฟัง แต่ที่บ้านมีแต่ผู้ชายหมดเลย ก็เลยโดนดูถูกตลอด ทุกเรื่องด้อยกว่าคนอื่นตลอด ถ้าเจอแม่แม่อาจจะเข้าใจเรามากกว่าหัวอกคนเป็นผู้หญิง
ลูกสาวเขาอยู่อยุธยาครับปลัดเขาอยากจะตามหาคุณแม่เขาเขาพลัดพรากกันประมาณ10กว่าปีละ16กว่าปีแล้วครับผมแม่เขาชื่ออาริสาพัพพารัตน์เต้ยไปเช็คมา เขาอยู่ที่บ้านเลขที่ หมู่ที่7
มี29เนี่ยชื่ออาริสาเนี่ย พับพารัตน์
ใช่
ใช่ไหม ใช่เหรอ
ใช่ ฮัลโหลสวัสดีครับพี่อาริสาหรือเปล่าครับพี่หญิงใช่ไหม
ค่ะค่ะ
พี่หญิงครับผมเต้ยนะอีเต้ยอีจันเนี่ยครับเป็นรายการตามหาคนพลัดพรากจากกันนะครับพี่หญิงมี ลูกสาวอยู่คนนึงเขาชื่อฝ้ายนะครับเขาร้องเรียนมาที่ทางเพจ
อ๋อค่ะ
ให้ช่วยตามหาคุณแม่ให้หน่อยนะครับ
อ๋อค่ะฝ้ายเป็นลูกสาวคนโตอะค่ะกับแฟนคนเก่า
เดี๋ยวเต้ยพาไปหาลูกสาว
ค่ะ 7 โมงเช้า ได้ค่ะ
งั้นไอพี่หญิงบอกว่า
อยากเจอมาก
โอเค ตอนนี้อีเต้ยอยู่ที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งแถวอยุธยาครับภารกิจวันนี้ก็คือจะพาแม่กับลูกไปเจอกันตอนนี้ทีมอีเต้ยส่วนหนึ่งมุ่งหน้าไปนครนายกครับไปรับพี่หญิงแม่ของน้องฝ้ายเดี๋ยวเรานัดเจอกันตรงนี้ตรวจโควิดเล็กน้อยแล้วก็จะพาคุณแม่เข้าไปเจอลูกสาวที่บ้านของคุณยายที่เราไปคุยกับน้องฝ้ายเมื่อวันก่อนนะครับภารกิจวันนี้แผนเซอร์ไพรส์วันนี้จะปังหรือจะโป๊ะ <laughs> รอลุ้นกันนะครับ จ้าเอ๋สวัสดีครับ
เกม
ใช่ใช่ใช่
หนูก็อยากเจอแม่ ขึ้นชื่อว่าแม่ อย่างน้อยเขาก็เคย อุ้มเรามา
ตรวจโควิดนิดนึงก่อนนะ อันนี้เดี๋ยวเต้ยพาไปกินกับข้าวก่อนนะ
ฝ้ายเป็นลูกสาวคนโตอะค่ะ คอยติดตามดูลูกตลอดว่าลูกเป็นยังไงอะไรเงี้ย
พี่หญิงเคยตามหาลูกสาวไหม
เคยค่ะ เพราะว่าตอนนี้ติดตามในเฟซอยู่ตลอดว่าลูกอยู่ที่ไหน
เดี๋ยวเต้ยพาไปหาลูกสาว
ค่ะ 7 โมงเช้าได้ค่ะ
งั้นไอพี่หญิงบอกว่า
อยากเจอมาก
โอเค อันนี้เป็นสถานที่ที่เรา ที่เดี๋ยว
ก่อนที่จะเลิกกับพ่อเขาอ่ะ คืออยู่ด้วยกันปกติแล้วเราก็ทำงานตลอดคือไม่ได้หยุด แล้วก็แบบ ถึงวันหยุดเราก็ไม่ได้หยุดอ่ะพี่เข้าใจปะแล้วเราต้องทำงานบ้านอะไรอย่างเงี้ยตลอดแล้วก็มาพักหลังก็คือทะเลาะกันกับพ่อเขา ก็เลยตัดสินใจบอกเลิก เลิก เลิกกันเลยตั้งแต่ลูกได้4 ขวบก็ไม่ได้เจอลูกอีกเลย มาหาขับรถผ่านหน้าบ้าน บ้านเขาเป็นประตูรั้วแบบ รั้วเหล็กดัดอ่ะ ใช่สีน้ำเงิน พอขับรถผ่านก็มองลูกว่าลูกอยู่ไหม ไปตอนนั้นเขาเรียนอยู่โรงเรียนวัดพชีตอนเขาอนุบาลนะ ก็ขับรถผ่านก็มองมาจากอยุธยาพี่ขับรถมาจากตัวเมือง
ตั้งใจมา
ใช่มาดูลูกเพื่อที่จะแบบอยากเห็นหน้าอะไรเงี้ย
แล้วเห็นบ้างไหม
ไม่เคยได้เห็นเลยแล้วก็แบบ วันเกิดลูกอ่ะ แฟนอะนะแฟนใหม่อ่ะ เออซื้อของขวัญไปให้ลูกไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็บอกเออเอาดิอะไรเงี้ยซื้อมาให้ลูก พอมาถึงเขาก็ไม่ให้ลูกออกไม่ให้ลูกออกมาหาเรา ก็เลยตัดสินใจมาบ่อยมากนะขับรถผ่านหน้าบ้านอะแต่ไม่เคยเจอลูกเลยก็เลยตัดสินใจบอกว่า บอกตัวเองอะเนาะบอกว่าคงไม่ได้เจอแล้วแหละเขาคงอยู่ที่นี่เขาก็คงสบายดีถ้าไปอยู่กับเราก็ตะลอนไปทั่วอะไรเงี้ย วันเกิดลูกอะซื้อของขวัญไปให้ลูกไหมอะไรอย่างเงี้ยพอมาถึงเขาก็ไม่ให้ลูกออก ไม่ให้ลูกออกมาหาเรา
โอเค งั้นหนูก็สบายใจละ นี่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตฝ้ายก็ได้ เนาะจุดเปลี่ยนสำคัญ มีกำลังใจขึ้นมาละ ความฝันก็น้องอาจจะเริ่มชัดเจนขึ้นละ โอเค งั้นเดี๋ยวเต้ยโทรหาลูกสาวก่อนนะ จะได้ยินเสียงลูกสาวครั้งแรก หลังจากที่พลัดพรากกันมา 16 ปีเนาะ เงียบๆก่อนนะ เนาะ
แต่น้ำผึ้งมาเลยแล้วนะ
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ฝ้ายอยู่ไหนเนี่ย
อยู่บ้านครับ
อยู่บ้านใช่ไหมอ๋อโอเค พี่เต้ยมีอะไรจะคุยด้วยเพิ่มเติมหน่อยอะครับ
ครับ
ฝ้ายมาหาพี่ที่บ้านคุณยายได้ไหมที่เราคุยกันมาแรกอะ
ได้ครับ
โอเคได้เดี๋ยวพี่อาจจะถ่ายอะไรเพิ่มเติมนิดหน่อย
กี่โมงเหรอพี่
ตอนนี้หนูว่างเลยไหม
ว่างครับ
โอเคตอนนี้พี่กำลังจะถึงบ้านคุณยายละ
โอเคครับ
ครับโอเคจ้ะ ไปเดี๋ยวเข้าไปพาคุณแม่ไปอยู่ในห้องแห่งความรักกันก่อน <laughs> ขออนุญาตนะคุณยายนะ โอเค
ร้อนไหมข้างนอกเอาพัดลมไหม ไม่เป็นไรก็ได้ค่ะ พัดลมอยู่ตรงเนี้ยตัวสาย ก็ได้
ตัวไหน ตัวนี้นะ ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้
รอก่อนนะคุณแม่ ค่ะ
ต้องแบกมาจากบ้าน
ปะ
ได้พี่
กินเลยได้ปะ
ได้ค่ะ หนูยังไม่ได้กิน
คิดว่าวันนี้พี่มาทำไมเนี่ย
<laughs> ไม่รู้
ยังไม่รู้ใช่ไหม คือจริงๆพี่ไปตามหาคุณแม่มาแล้วล่ะ
ครับ
หนูคิดว่าคำตอบมันจะออกมาเป็นยังไง
ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวพี่จะเริ่มเล่าให้ฟังก่อนก็ได้ว่าพี่ไปตามหายังไงบ้างอะไรเงี้ย
ครับ
เขา ยอมรับกับพี่ว่าเขาคือแม่ของน้องจริงๆ ดีใจไหม แต่ เขาไม่สามารถมาหาน้องได้
ครับ แค่รู้ว่าเขาอยู่ ยังไงก็ สบายใจแล้วพี่
หนูคิดว่าเขาอยากมาหาหนูไหม
เขาก็อยากมาแต่ว่าเขาก็มีเหตุผล ที่มาไม่ได้
แต่หนูก็พูดว่าเออแม่มึงไม่เคยตามหามึงมึงจะตามหาแม่ทำไมหนูก็เลยบอกว่าเออมึงอะมีแม่มีพ่อมึงไม่รู้หรอก
เป็นไงลูก
น่าจะเป็นคนแถวบ้านนั่นแหละเขาก็มาพูดว่า เคยเห็นหน้าแม่ไหมอะไรแบบนี้หนูก็บอกไม่เคย แม่ทำไมต้องหายไปอะ ทำไมต้องทิ้งไปด้วยทำไมไม่เอาหนูไปด้วย
ต้องร้องลูก เป็นไงลูก ฮะ
ก็ สบายดีแม่
เห็นหน้าแม่เต็มๆหรือยังไหนเปิดแมสให้แม่ดูให้ลูกดูหน่อยดิ
เหมือนในรูปเปล่า
เหมือนอยู่
เหมือนไหม
เหมือนคนที่หนูค้นหาในเฟซเลย
เหรอ
อ้าวอ้าวอ้าว
จริงเหรอ
ใช่ เดี๋ยวหนูให้ดู
งาน
มันมีอันเนี้ย
เหมือนไหม
นี่แหละเฟซเก่าแม่
โอ้
ไหนดูดิ พี่ขอดูหน่อย
เฟซเก่าแม่เองอุ้ย แล้วตอนนั้นเจอแล้วทำไงอ่ะ
หนูก็เพิ่มเพื่อนไปแต่เขาไม่ได้รับ
อ๋อ
แม่ไม่ได้ใช้เฟซนี้แล้วใช่
บุญมีแต่กรรมบัง
หนูก็ค้นหาชื่อเขานะ
เหรอ
ในเฟซอะแต่ว่ามันก็ไม่ขึ้น
ความพลัดพราก ได้พบเจอแล้วอีกหนึ่งเคสครับลูกเพจเคสนี้คุณแม่ได้เจอลูกสาวลูกสาวก็ดีใจที่ได้เจอคุณแม่นะครับ
เข้าไปดูในนี้เขาไม่
ก็ต้องใช้เวลานิดนึงที่จะสานความสัมพันธ์กันแต่เบื้องต้นก็รักกันดีคิดถึงกันดีนะครับอนาคตจะเป็นยังไง
เฟซ แต่ก็ ไม่เจอนะเพราะว่าเพิ่มเพื่อนไม่ได้
วันนี้อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนนะครับเคสหน้าเราจะไปที่ไหนกันต่อติดตามนะจ๊ะ
ติดตามแค่อย่างเดียว แต่ก็ไม่ได้กดติดตามนะ
ไปเบนะไปเบนะไปเบนะ เบนะนะ ไม่ได้ติดแมนแมนอ่ะแบบ